ครับ After Burner จะมีจะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ จะมีกล่อง spark จะมี solenoid มีชุดหัวเผา เขี้ยว spark มีตัวปรับ ปรับแรงดันแก๊สนะครับ ถ้าถ้าลูกค้าซื้อไปต้องต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเป็นอากาศเข้านะครับ แล้วก็วาล์ว สองตัวนี้ปรับปรับให้มันสัมพันธ์กันนะครับ ไฟไฟมันถึงจะออกมาดีนะครับ เวลา spark ต้องออกตรงตรงปลายตรงนี้เท่านั้นนะครับ ห้ามออก ตรงบริเวณอื่นนะครับ ถ้าออกบริเวณอื่น แก๊สจะไม่ติดนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการสาธิต การจุดแก๊สนะครับ บิดบิดที่สวิตช์ นะครับ แก๊สก็จะติดตอนแก๊สติด ไฟสีเขียวจะขึ้นนะครับ อันนี้หัวที่สอง แต่ถ้าสมมุติว่าแก๊สไม่มาหรือว่า มันมีปัญหานะครับ มันก็จะ spark ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณห้าวิถึงสิบวินะครับ ไฟสีแดงก็จะติดนะครับ ถ้าไฟสีแดงติดแสดงว่ามีปัญหา ต้องทำการตรวจเช็ค ถ้าถ้าลูกค้าใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ ต้องหมั่นตรวจตรวจเช็คแรงดันนะครับ แรงดันเข็มจะอยู่สูงสุดอยู่ประมาณที่หนึ่งนะครับ ห้าม ห้ามตั้งแรงกว่านั้นนะครับ ตั้งหนึ่งแล้วแก๊สมันแรงไปก็มาเบา มามาเบาตรงตรงวาล์วนี่แทนนะครับ มาเบาตรงวาล์วสองตัวนะครับ แล้วก็มาปรับอากาศ เอานะครับ